ทำไมตอนนั้นออยถึงเลิกทำ YouTube ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาออยไปทำอะไรมาบ้าง คือมันเป็นจุดพลิกผันของชีวิต สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้ออยก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆนะคะว่าออยจะกลับมาทำ YouTube แล้วจ้า เย้ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ทั้งตัว YouTube แล้วก็เพจของออยนะคะ ที่ทิ้งไว้ว่างถึง 4 ปีเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมตอนนั้นออยถึงเลิกทำ YouTube นะ แล้วก็ 2 ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ออยไปทำอะไรมาบ้างนะคะ หายไปไหนมา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะมีพูดนิดนึงว่า YouTube ของออยต่อจากนี้เนี่ย ออยจะทำคลิปหรือว่าคอนเทนต์อะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่ข้อ1นะคะ ว่าทำไมตอนนั้นออยถึงเลิกทำ YouTube นะ ก็ต้องบอกเลยว่าออยไม่ได้แบบเลิกทำ YouTube แบบทันทีเลยนะ ก็คือเหมือนค่อยๆแบบเฟดออกไปมากกว่า ถ้าเกิดใครที่ตามช่องออยในช่วงเวลานั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าออยก็มีอัพคลิป YouTube อยู่ แต่ว่าก็ค่อยๆอัพช้าเรื่อยๆนะคะ จนเหมือนแบบเราก็ไม่ได้อัพ แล้วก็หยุดไปอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าตอนนั้นนะมันเป็นช่วงที่แบบออยเรียนปีสุดท้าย แล้วก็เป็นเทอมแบบท้ายๆแล้วนะคะ ออยต้องทำโปรเจกต์อารมณ์เหมือน thesis อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่แบบจะจบนะคะ มันก็ค่อนข้างหนัก แล้วก็มีวิชาบางวิชาที่ออยแบบไม่ค่อยถนัดทุกคน แล้วมันแบบมันเหลือเทอมแบบท้ายๆแล้วอะคือเราต้องแบบตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้จบพร้อมๆกับเพื่อนในรุ่นนะ เพราะว่าเราก็อยากจะแบบถ่ายรูปกับเพื่อนตอนรับปริญญาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็เลยไม่มีเวลาแบบมาโฟกัสแบบเรื่องอื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็อยากจะแบบเรียนจบในปีนั้นจริงๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้แบบเลิกทำ YouTube ไปในที่สุดนะ ต่อไปข้อ2นะคะ ก็ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาออยไปทำอะไรมาบ้างนะคะ หลายคนอาจจะแบบหลังเรียนจบก็มาทำ YouTube ได้ไหม ทำไมหายไปถึง 4 ปีนะคะ จะบอกว่าชีวิตหลังเรียนจบคือยิ่งกว่าทุกคน คือมันเป็นจุดพลิกผันของชีวิต ถ้าเกิดว่าแบบใครที่ยังแบบเป็นนักศึกษาอยู่นะ ก็อาจจะแบบอันนี้เล่าแบบแชร์ให้ฟังนะว่าแบบเตรียมตัวเลยนะคะ ชีวิตตอนแบบเริ่มทำงานเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยนะ คือของออยเนี่ยตอนที่ทำงานที่แรกก็คือบอกเลยว่าหนัก ต้องมีการปรับตัวเยอะมากนะคะ เราก็แบบด้วยความที่เด็กจบใหม่เนาะ ก็ไฟแรง เราก็อยากจะโฟกัสที่งานอย่างเดียวนะคะ รวมถึงงานที่แรกของออยอะที่ทำงานไกลมาก คือแบบวันหนึ่งอะคือถ้าเดินทางแบบไปกลับอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้ทุกคน แล้วคืองานแรกอะเงินเดือนเราก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมเพราะเราเป็นเด็กจบใหม่ เพราะฉะนั้นอะการเดินทางเราก็ต้องแบบประหยัดนิดนึง ออยก็เดินทางแบบ MRT ต่อด้วยรถเมล์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอะมันเหนื่อยมากๆเลยทุกคนเวลาเดินทาง แล้วงานอดิเรกอื่นๆนะ นอกจากการทำ YouTube อะออยก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะทุกคน อาจจะมีช่วงแรกๆที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนหลังเลิกงานอะไรเงี้ย แต่ว่ามันทำได้แบบแป๊บเดียวไม่กี่เดือนก็คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่า กว่าเราจะถึงบ้านมันก็คือเหนื่อยมาก ก็กลายเป็นว่าตอนนั้นอะแบบทั้งเล่นเกมดูหนังดูซีรีส์อะไรก็คือแบบไม่ทำเลยทุกคน ก็คืออยากนอนอย่างเดียวนะคะ ก็เป็นเหตุว่าก็ไม่ทำ YouTube อีกนะคะ ทีนี้ณปัจจุบันก็ย้ายงานแล้วแหละเป็นงานที่2นะคะ ซึ่งงานที่ออยทำณปัจจุบันน่ะช่วงแรกๆก็หนักเหมือนกัน หนักกว่าที่แรกอีกทุกคน คือ เป็นอะไรที่แบบ คือกลับบ้านก็แบบ 4-5 ทุ่มแล้วอะเพราะว่างานที่ออยไปทำอะคนในทีมเขาไม่พอนะคะ คือ1คนอะต่อ1พนักงานอะเหมือนกับต้องถืองานแบบ2คนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเราต้องทำ OT แบบเกือบทุกวันเลยกลับถึงบ้าน 4-5 ทุ่มทุกวัน ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันก็คือเอะอะอยากนอนนะคะทุกคนนั่นก็เป็นเหตุว่าเราเลยไม่ได้ทำ YouTube เลยตลอด 4 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้นะคะงานณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนทุกคน คือเขาก็มีrecruit คนเข้ามามากขึ้น มีการทำแผนกนู่นนี่นั่นแบบเฉพาะทางมากขึ้นนะงานเราก็เลยแบบเริ่มแบบโอเคและบวกกับตอนนี้มันก็เป็นช่วง work from home เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีเวลาแหละที่จะมาทำงานอดิเรกที่เราแบบห่างหายไปนานนะคะแล้วก็ตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ เชื่อไหมว่ายังมีเพื่อนๆบางคนน่ะ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาหาออยอยู่เลยนะ ว่าแบบออยหายไปไหน ออยไม่ทำ YouTube แล้วหรอ ซึ่งแบบเรารู้สึกประทับใจแล้วก็แบบประหลาดใจมากๆ เพราะว่าเราแบบห่างหายจากการอัพ YouTube ไปนานมากนะคะ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆที่แบบคอยนึกถึงกันนะคะ ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราแบบนึกถึงนะการทำ YouTube ว่าแบบเมื่อก่อนเราแบบมีเพื่อนๆที่คอยแบบพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องราวคุยคอมเมนต์อะไรกันอย่างเงี้ยเราเลยแบบอยากกลับมาทำอีกนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ยังนึกถึงกันแล้วก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาทำแล้วค่ะข้อสุดท้ายนะคะ ก็กลับมาทำคลิป YouTube ครั้งนี้ออยจะทำเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ออยยังอยากทำเป็นแนวเดิมอยู่นะ ก็คือเป็นรีวิวแล้วก็เปิดถุงช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็อยากจะเพิ่มความเป็นไลฟ์สไตล์เข้าไปมากขึ้นนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครเล่น YouTube ตั้งแต่สมัยแบบนู้นที่ออยทำนะคะ ก็อาจจะพอนึกภาพออกว่าเมื่อก่อนอะคือช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ก็ต้องเป็นแบบแนวนั้นไปเลยนะคะ อย่างเช่นทำเครื่องสำอางก็เครื่องสำอางไปเลยทำรีวิวอาหารก็ต้องอาหารไปเลย แต่ว่าทุกวันนี้ออยรู้สึกว่า YouTube รวมถึงเพื่อนๆที่แบบดูคลิปต่างๆเนี่ย open มากขึ้นนะคะ สามารถรับคอนเทนต์ได้หลากหลายมากขึ้น ออยก็เลยอยากจะลองทำแบบแนวอื่นบ้างนะคะ เช่นอาจจะทำเป็นแบบแนวแบบเกี่ยวกับ K-pop เกี่ยวกับซีรีส์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเกมการ์ตูนอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งพวกเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่ออยแบบชอบแล้วก็สนใจมาโดยตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าออยอาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาพูดเท่าไหร่ในแบบที่ผ่านมา ออยก็เลยอยากจะเอามาทำในรอบนี้บ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามแล้วก็ชอบคลิปของออยที่เป็นแบบแนวอื่นกันบ้างนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนแล้วมาแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เอาไว้ติดตามคลิปที่เป็นคอนเทนต์จริงๆของออยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย